สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะวันนี้แม่เพรียว ชาแนล จะพามาดู วิธีเกี่ยวข้าวแบบ ชาวบ้านเรานะคะแบบโบราณนะคะสมัยปู่ย่าตายายค่ะเขาเกี่ยวแบบ เอใช้ เกี่ยวเกี่ยวมือนะคะสมัยนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่เพรียวจะมารีวิวให้ชมค่ะท่านผู้ชมติดตามมาเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม วิธีเกี่ยวข้าวแบบเอ โบราณแล้วนะคะท่านผู้ชม มาชมกันเลยค่ะ แม่เพียวกับเมื่อยแล้วค่ะจนหอบเลยท่านผู้ชมเอ้ย นี่นะคะเนี่ย เดี๋ยวแม่แม่เพียวจะทำให้ดูนะคะ สลับสลับ อีพ่อผู้เฒ่าเพิ่นพาไอพาทำค่ะแบบนี้นะคะ มันมัดง่ายเราบอก เบิ่งแม่เพียวเกี่ยวหันหัก <laughs> เกี่ยวหันหักเข้ากับท่านผู้ชม มันก็จะสวยงามนะคะนี่ มัดง่ายค่ะ เก็บไว้นะคะแบบนี้ เรียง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 แบบนั้นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เอมันจะได้เอ เวลามัดน่ะมัดตอกค่ะท่านผู้ชมมันจะได้มัดง่ายค่ะ เอาไว้แบบนี้นะคะ ติดตามต่อเลยค่ะ ที่นาทีอยู่แถมเที่ยว เดี๋ยวจะทายเละหมดเลย นะคะท่านผู้ชม แม่เพียวจะมารีวิวให้ดูค่ะเวลาอี วิธีเกี่ยวข้าวแบบโบราณนะคะสมัยดึกดำบรรพ์แล้วค่ะ ชาวนาชาวไร่ค่ะ เกี่ยวแบบโบราณเกี่ยวมือค่ะ นี่นะคะ แม่เพียวหันเกี่ยวหันหากท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งนี่ เกี่ยวบกคม มีหันลากติดนะคะ <laughs> นี่นะคะแม่เพียวก็จะเก็บเรียงเรียงไอ้ตากไว้สักประมาณสามแดดค่ะ แล้วพอเท่าเพิ่นกะ ที่เอาตอกมามัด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 ค่ะ ที่นาทีอยู่เพียว ฮะ มานะคะมาชมต่อเลยนะคะมาติดตามอีกต่อเลยค่ะท่านผู้ชม แม่เพียวบ่มักใส่หมวกค่ะมันอึดอัดค่ะท่านผู้ชม พอดีตรงนี้กะ มันล่มค่ะแม่ แม่ผู้เฒ่าเพิ่นพาแม่เพียวไอ้เกี่ยวตอนนี้ค่ำๆค่ะมันล่มก็เลยเออ เย็นดีนะคะมันมีห่มมีอย่างกกหมอกกกไม้ ถ้าเกี่ยววางบ่ายโมงเนี่ยตายแม่เพียว ไปเป่าน้ำค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่ค่ะวิธี แม่เพียวได้เข้าน้ำกับท่านผู้ชมโอ้ยมันแดดโพดโพ ทะลึกทะล่ำแดดนี่ ที่ใส่รถเกียร์มัน มันก็กระเทินค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าไอ้แค่แปลงเดียวค่ะ ก็เลยพากันเอง เกี่ยวมือเอานะคะ เกี่ยวสักมือสองมือเนี่ยก็แล้วแล้วค่ะเกี่ยวมืออื่นเศร้าอีก ก็น่าสีแล้วค่ะ เอถ้าเฮาบอสลัดออกมันก็สิเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมมันไม่สวยนะคะเบิ่ง มัดยากค่ะ เราต้องสลัดสลัดสลัดแบบนี้ค่ะ วิธีเกี่ยวข้าวแบบโบราณค่ะ ง่ายๆค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็จะสวยค่ะ เวลามัดค่ะ สวย กี่นาทีอยู่ เอแม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว Channel ด้วยค่ะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะแม่เพียว Channel ค่ะ เกี่ยวข้าวค่ะ